รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้การต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกปลัดอำเภอแหวนทองคำ ณ ที่ว่าการอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา นายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกปลัดอำเภอแหวนทองคำ นำโดยนายรอมฎอน อาเยียแว ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยคณะในโอกาสลงพื้นที่ ตรวจประเมินคัดเลือกปลัดอำเภอแหวนทองคำ ประจำปีงบประมาณ 2567 ของจังหวัดสงขลา โดยนางวรภาโหราโชติปลัดอำเภอเทพา ผู้มีผลงานปฏิบัติงานที่ดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ และเป็นคนรับการยอมรับจากทุกฝ่าย ทั้งส่วนราชการ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ เป็นตัวแทนจังหวัดสงขลาเข้ารับการประเมิน ซึ่งโครงการดังกล่าวกรมการปกครองได้ดำเนินโครงการปลัดอำเภอแหวนทองคำประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อคัดเลือกปลัดอำเภอที่มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ของประชาชนสำหรับการเข้ารับรางวัลและประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมและเสริมสร้างกำลังใจแก่ข้าราชการกรมการปกครอง ที่เสียสละกำลังกายกำลังใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติโดยภาพรวม โดยจะมีรางวัลทั้งสิ้นจำนวน 2 รางวัล แบ่งเป็นรางวัลชนะเลิศจำนวน 1 รางวัล และรางวัลชมเชยอีก 1 รางวัล โดยในปีนี้สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกจำนวน 4 ราย ซึ่งต้องได้รับการตรวจและประเมินผลจากการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ และเสนอผลการคัดเลือกให้อธิบดีกรมการปกครอง พิจารณาลงนามประกาศผลการคัดเลือกอำเภอแหวนทองคำประจำปีงบประมาณ 2567 ต่อไป